เนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะ ทางทีมข่าว KTV ของเราก็มีบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่ง ที่สามารถทำหน้าที่เป็นแม่ได้ดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกของตนเอง แต่ท่านก็มีลูกศิษย์ที่คอยที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ หวังให้ลูกศิษย์เป็นคนดี ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณ Sangyoke เจริญวิภาสค่ะ
อาจารย์ปัณณธร พยัคฆกุล หรือครูปัน คุณครูสอนวิชาภาษาไทยโรงเรียนกัลยาณวัฒน์เป็นครูสอนนักเรียนมามากกว่า 30 ปีแล้ว ครูปันจะสละเวลาส่วนใหญ่เพื่อประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกศิษย์ตลอดมา ครูปันเล่าว่าคำว่าแม่ที่มีให้กับศิษย์นั้น คือความเข้าใจ เป็นเพื่อน และการให้ความรักกับเขาอย่างจริงจัง
ต้องเป็นเพื่อนเขาอะค่ะ ต้องเข้าใจเขา แล้วก็ต้องมีความรักให้เขาอย่างจริงใจด้วยนะคะ แล้วก็ต้องสอนค่ะ ต้องสอนแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขาด้วย
ครูปันคอยให้คำปรึกษาและพูดคุยกับลูกศิษย์อย่างเป็นกันเอง ในระหว่างช่วงพักการเรียนการสอน ซึ่งเป็นกิจวัตรที่ทำเป็นประจำตลอดระยะเวลาที่เข้ารับราชการ ครูปันบอกว่านอกเหนือจากการสอนในห้องเรียนแล้ว ครูมักจะทุ่มเทเวลาและพาเด็กๆทำกิจกรรม อย่างในกลุ่มรักการอ่าน และมักจะใช้เวลาเพื่อพูดคุยกับลูกศิษย์และบอกศิษย์เสมอว่าให้ค้นหาตนเอง และมีทักษะในการใช้ชีวิตต่างๆ
ทุ่มเทสุดพลังค่ะ <laughs> คือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอะเพราะว่าเรารักเราชอบอาชีพนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เป็นแม่คนจริงๆเนาะ แต่ก็มีความหวังอยู่ <laughs> ก็อยากจะดูแลพวกเขาเนี่ยเหมือนลูกตัวเองเลยค่ะ ก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ให้เขา ค้นหาตัวเองให้เจอให้เร็ว แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเอง กล้าคิดกล้าทำแล้วก็ไม่ปล่อยโอกาสให้มันผ่านเลยไป ก็บอกเขาเสมอว่าในห้องเรียนเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตพวกเราได้ไม่ทั้งหมดนะ เราอาจจะได้แค่ตำราเรียนใน8กลุ่มสาระวิชานะแต่กลุ่มสาระที่9อ่ะเราไม่ควรจะเพิกเฉยเรื่องของทักษะชีวิตค่ะ
ครูปันมีผลงานต่างๆมากมาย และล่าสุดทำให้ครูปันได้ประกาศคุณค่าการใช้ภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ให้เป็นครูสอนภาษาไทยที่มีผลงานดีเด่น จากสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1และด้วยความมุ่งมั่นในวิชาชีพครูอย่างเต็มกำลัง เพื่อผลิตนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่งของสังคมและประเทศชาติ ทำให้ครูปันเป็นที่รักของลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงานอีกด้วย
ดูแลเด็กๆเหมือนกับลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนทรัพย์ก็คือต้องก็เลี้ยงเด็ก เงินเดือนก็บางทีก็ยกให้ในส่วนนี้ หมายถึงดูแลเรื่องอาหารการกินเมื่อเลยเวลานะคะที่เขามาทำกิจกรรม แล้วก็แนะนำสั่งสอนอบรมเปรียบเสมือนแม่ เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะได้รับอ้อมกอดจากคุณครูปันก่อนกลับบ้านเสมอ ลองถามกุ๊กกิ๊กหรือใครทุกคนดูก่อนกลับบ้านเขาจะมากอดคุณครูปันแล้วก็คงจะเป็นบท พิสูจน์ให้ได้ก็ตามรูปภาพที่เห็นนี้นะคะ คือมีลูกศิษย์ที่จบไปแล้วก็จะกลับมาหาคุณครูปันตลอดทุกรุ่น ไม่ว่าจบก็จะมาถ่ายรูปกับคุณครูก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีต่อกันตลอดรวมทั้งรุ่นพี่ก็จะสอนน้องๆมาด้วยแนะนำน้องๆมาต่อก็คือพี่ดูน้องสรุปแล้วครูปันเป็นแม่แล้วก็มีพี่มาดูแลน้องๆช่วยตลอดเวลานั่นก็คือ คุณครูปันปฏิบัติแบบธรรมชาติเป็นคนจริงใจแล้วก็ดูแลนักเรียนเข้าใจวัยรุ่น
และความสนิทสนมและเป็นกันเองในการพูดคุย จึงทำให้เด็กนักเรียนกล้าที่จะขอคำปรึกษาเมื่อมีปัญหาทั้งในด้านการเรียนและเรื่องส่วนตัว ซึ่งยกให้ครูปันเป็นดั่งแม่ของพวกเขาตลอดมาทุกรุ่นทุกสมัย
เป็นแม่คนที่สองเลยนะครับเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณครูจะมี วิธีการสอนที่ไม่เหมือนกับคุณครูท่านอื่นๆในห้องเรียน
จะเรียกได้ว่าไม่เหมือนบุคคลทั่วไปเลยก็ว่าได้
ใช่
นะคะ
คือจะเหมือนคนในครอบครัวเลยครับก็คือมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ท่านนี้จะพูดเลยจะบอกเลยเพราะว่าเป็นการสอนจะทำให้เราเนี่ย
ใช่
มีทักษะ ในการใช้ชีวิตนะครับ
คือ เวลาคุณครูพูดเนี่ยคุณครูจะพูดแบบทั้งความรักแล้วก็ให้ความจริงใจอะค่ะ
ครับ
จะพูดตรงๆบอกเราว่าเออเราบกพร่องจุดนี้นะจุดนี้จุดนี้ควรปรับอย่างนี้อย่างนี้
แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ค่ะและนี่ก็คือความรู้สึกของครูปันที่มอบให้กับลูกศิษย์นะคะ และลูกศิษย์ก็ได้มอบความรักความอบอุ่นที่มีต่อครูปันเช่นเดียวกันค่ะ ครูปันจึงเปรียบเสมือนกับแม่คนที่สองของพวกเขา วิชัยเขียวคำถ่ายภาพ Sangyoke เจริญวิภาสข่าว KTV รายงาน